สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้จะมาคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน และก็เพิ่งถูกปิดไปได้ไม่นาน ก็คือ ถ้ำนาคา จังหวัดบึงกาฬนั่นเอง ก็เป็นสถานที่ที่มีความแปลกพิสดารอยู่ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาของถ้ำที่ เหมือนกับเป็นลักษณะเป็นเกล็ดของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ มีลำตัวมีหัวด้วยนะครับเหมือนเดิมครับก็คือ มีโรยแป้ง มี ขูดรูป ขีดเขียน จนเขาปิดไป อดไปทั้งประเทศ ก็เลยเชื่อที่ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพญานาคถูกสาปให้กลายเป็นหินสามารถให้โชคให้ลาภได้ ความจริงคือ ถ้ำนาคาเกิดเป็นรูปร่างเหมือนเกล็ด สัตว์เลื้อยคลานที่เห็นเนี่ยโอเคมันสวยงามมันแปลกตาแหละ แต่มันอธิบายได้ ทางธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นให้เห็นโดยทั่วไปในประเทศไทยก็มีหลายที่ ต่างประเทศก็มี นะครับ ก็คือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่า ซันแคลก ก็แต่ก่อนเนี่ย ดินแดนภาคอีสานของเราเนี่ยมันอยู่ใต้พื้นทะเลมาก่อน เมื่อหลายสิบล้านปีที่แล้ว มันยกตัวขึ้นมา พ้นน้ำทะเลขึ้นมาเจอกับแสงแดด พอเจอความร้อนเจอแสงแดด หินทรายที่เป็นถ้ำนาคาเนี่ยเป็นหินทราย ก็ เกิดการแห้งแตกระแหงกลายเป็น ลวดลายที่เห็น เป็นลายลักษณะเหมือนเกล็ดสัตว์เลื้อยคลานแบบนั้น แล้วก็อันที่เป็น หินโค้งเว้าเหมือนกับ งูขดตัวอยู่เนี่ย จริงๆแล้วไอ้ส่วนที่มันเป็นโค้งเว้าเข้าไปเนี่ย มันเกิดจากน้ำกัดเซาะ เป็นเวลานาน ก็กัดกินเข้าไปจนกลายเป็นรอยเว้าส่วนอันที่เป็นรอยนูนที่ไม่เว้าอ่ะ มันเกิดจากการสลับกันระหว่างยุคโลกน้ำแข็งกับยุคปกติไม่รู้เรียกว่าอะไร มันมีคาบประมาณครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณทุก100,000 ปี สลับไปเรื่อยๆระหว่างเป็นน้ำกับเป็นน้ำแข็งสลับไป ยุค โลกร้อน ที่ น้ำขึ้นสูงหน่อยมันก็จะไปกัดสูงหน่อยกัดชั้นสูงหน่อย ก็กลายเป็นสลับกันระหว่างเว้าโค้งเว้าแบบนี้รวมกับลวดลายที่เกิดจากซันแคลกเนี่ยก็ เป็นลวดลายแบบที่เห็นเนี้ยเลยดูเหมือนเป็น งูขนาดใหญ่นอนขดอยู่ แค่นั้น กลายเป็นถ้ำนาคาที่สวยงามให้เราได้ท่องเที่ยวกัน ธรรมชาติอุตส่าห์สร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้ชื่นชมขนาดนี้ ก็ไปขูดไปลูบไปโรยแป้งไปทำอะไรกันไปขอโชคขอลาภอะไรก็ไม่รู้ แล้วเขาก็สั่งปิด ทั้งหมดนี้ก็คือคำอธิบายที่ง่ายมากว่าทำไมถึงเกิดเป็นรูปร่างแบบนั้นขึ้นมาเหมือนที่ถ้ำนาคาเป็น ก็น่าเสียดายที่ตอนนี้ ถูกสั่งปิดอยู่นะก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดอีกครั้งวันไหน โอเคนะครับ ไปละคลิปนี้พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ลงไปก่อนนะ